ต่อมาคือฐานการเรียนรู้หมู่ที่ แปด ซึ่งเป็นศูนย์การเรียนรู้เกษตรปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการแบ่งพื้นที่ไว้อย่างเป็นสัดส่วน ทั้งพื้นที่ทำนา ทำสวน และขุดบ่อเลี้ยงปลา โดยเฉพาะสวนแห่งนี้มีการปลูกพืชผักหลากหลายชนิด และมีเคล็ดลับในการทำเกษตรที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง
ที่นี่คือฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหมู่แปด ฐานแห่งนี้มีทั้งการทำนาข้าวและการทำสวนแบบผสมผสาน ส่วนที่เห็นอยู่ด้านหลังดิฉันก็คือการปลูกมะนาวในบ่อซีเมนต์ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นของที่นี่เลยค่ะ แปลงที่นี่จะขายทั้งลูกเป็นลูกแบบนี้เลย แล้วก็ขาย เน้นขายเมล็ดนะคะ เมล็ดนี่ก็จะขายได้เมล็ดละบาทห้าสิบสตางค์ แล้วก็บางส่วนผู้ใหญ่ก็ยังจะเอาเมล็ดพันธุ์เนี่ยค่ะไปเพาะขายต้นละสิบบาท
ที่ผมปลูกแฟงให้ขึ้นต้นมะม่วงนะครับ ข้อสำคัญเลยอย่างแรกเลยคือลดต้นทุนนะครับ เพราะผมไม่ต้องทำเป็น ค้างให้เขาวิ่งหรือเขาห้อยนะครับ แล้วก็ขึ้นธรรมชาติอย่างนี้ก็หนึ่งเนี่ยครับเป็นห้อยลงอย่างนี้โดยธรรมชาติก็จะทำให้ลูกขยายได้เต็มที่
และจุดเด่นที่นี่อีกอย่างหนึ่งก็คือการปลูกมะนาวในบ่อซีเมนต์ค่ะ เป็นการบังคับให้มะนาวออกนอกฤดู แล้วก็เพิ่มราคาให้กับมะนาวนะคะ โดยเฉพาะมะนาวจะออกในช่วงหน้าแล้งก็คือช่วงมีนาเมษา ราคาจะอยู่ที่ลูกละหกบาทถึงสิบบาท
การปลูกมะนาวให้ออกผลผลิตนอกฤดู เพื่อให้ขายได้ราคาสูงนั้น แต่ละสวนอาจมีเทคนิคที่ไม่เหมือนกัน แต่ที่นี่ผู้ใหญ่บ้านคือคุณวิชวนศรีสวัสดิ์ได้เล่าให้ฟังว่า
วิธีการบังคับให้มะนาวออกนอกฤดูนะครับคือหนึ่งผมจะลดการให้น้ำอาจจะเป็นอาทิตย์หนึ่งผมให้ให้แค่นิดเดียวเพื่อให้ใบมันร่วงนะฮะใบเนี่ยมันจะได้ผลิใบใหม่มันก็เริ่มแตกใหม่ๆปุ๊บมันก็จะเริ่มออกดอกผมก็จะมีสูตรในการเร่งดอกนะครับก็คือจะใช้นมจืดสองกล่องแล้วก็ผงชูรสสองช้อนแล้วก็ใช้พวกเครื่องดื่มชูกำลังอีกสี่ฝาใส่ลงไปแล้วผสมแล้วก็ฉีดตามใบฮะเร่งดอกคือข้างล่างเนี่ยผมใส่ดินผสมขี้งัวขี้แกบดิบลงไปนะครับทุกท่อเลยครับ ครึ่งท่อกว่านะครับเพราะว่าไอ้พวกนี้พอมันย่อยสลายแล้วมันจะเป็นแร่ธาตุอย่างดีและทำให้ดินไม่แข็งตัว แป้นพิจิตรเนี่ยมันมันจะดีอย่างหนึ่งคือมันจะทนต่อโรค ทนต่อโรคนะครับแล้วก็ดก ลูกเขาจะเยอะอย่างนี้นะครับ ลูกเขาจะออกมาเป็นพวงแบบนี้
เมื่อท่านได้มาเยี่ยมชมฐานการเรียนรู้แห่งนี้แล้ว ท่านยังได้อุดหนุนผลผลิตทางการเกษตร ซึ่งจะเป็นการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนอีกด้วยค่ะ
จริงๆนะครับทำสวนเนี่ยผมทำอยู่แล้วแต่ตอนนี้ทางมหาลัยราชภัฏพระนคร เข้ามาส่งเสริมให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ ก็เลยทำให้คนรู้จักมากขึ้นและคนเข้ามาดูมากขึ้นครับ ต่อไปผมคิดว่าน่าจะขยายตลาดได้มากขึ้น และผมอยากให้ในชุมชนผมทำแบบนี้ด้วยครับ